มาดูสมาชิกใหม่สิ ลูกใครเอ่ย ลูกของแม่ดำ แม่ดำ น้องเป็นต้อหินนะคะ แม่ก็ไม่รู้หรอก ว่า นางท้อง เพราะว่า ไม่รู้แมวตัวไหนทำหมันหรือไม่ทำหมันทีเนาะใน แมว ชุดที่แม่ช่วยมาค่ะ ชุดเด็กสี่สิบตัวน่ะ เด็กสามสิบเจ็ดตัวน่ะ แม่ก็ไม่รู้ไงตัวไหนทำหมันไม่ทำหมันตัวเมีย เพราะมันไม่ใช่แมวเราเนาะ เหมือนตัวผู้ยังพอได้มองออกว่าตัวไหนทำไม่ทำ ทำไปทำมา แม่ดำท้อง อันนี้ใคร อันนี้ไม่ใช่ลูกแม่ดำนะคะ อันนี้เป็น แมวของเพื่อนบ้านแม่ แม่มันโดนหมากัดตาย เหลือมันตัวเดียว แล้วพอดีแม่ดำคลอดไง ก็เลยได้อาศัยมาเป็นแม่นม เอ๊ะ เอ๊ะ อันไหนดูสิ ชื่อน้องลูกว่าครับ เด็กโอ้โป๊กโป๊กเลย เด็กชายลูกว่าครับ แม่ดำคลอดได้สองวันแล้วค่ะ คลอดวันที่น้องกะเพราเสียพอดี แล้วโอนี่คือ โออยากเลี้ยงลูกกับเขาด้วยเหรอ ไอโอมันทำหมันแล้วไงมันมีลูกไม่ได้แล้ว <laughs> มิวน้อย ลูกว่า สีเหมือนนโมเปียบเลยเนี่ย มีอยู่ตัวหนึ่งน่าจะเป็นลูกของนโม เพราะนโมกับหนูยิ้มอะที่ยังไม่ได้ทำหมัน แมวตัวผู้นะคะ ที่ว่าเป็นหนุ่มแล้วมีอยู่สองตัว นอกนั้นทำหมันหมดแล้ว ก็มีนโมกับ ไอ้หนูยิ้มที่ยังไม่ได้ทำ ก็เลยเนี่ย แล้วนี่อะไร แต่ว่าถ้าชุดใหม่เนี่ย มีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้พาไปตัดเพราะยังไม่ถึงวัยครับ บุญเต็ม บุญเต็มครับ อะไรก็ไม่รู้นี่ รู้เลยเนี่ยเป็นลูกของเจ้านโม นโมก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวแม่ค่อยอัปเดตนโมให้ทราบเนาะ พอดีมัวแต่เครียดๆเรื่องของ กะเพราไม่ได้อัปเดตนโมเลย เอ้ยลูกว่า ลูกว่าครับ เอ็นดูแม่มันตายซะ นี่มีแม่นมอยู่ ยังไงนั่นก็เข้าไปเป็นแม่นมกับเขาด้วยนั้น ฮะ แล้วไหนแม่เธอนี่ ไปแม่ดำ แม่ดำ แม่ดำไปให้นมลูกไปลูกไป โอ้จุ้งไป ไปไปให้นมแม่ไป ลูกเธอ เอโอ สารเนจริงๆนะโอนะ โอ้ ทำเหมือนลูกตัวเองไงเข้าไปอยู่กับเขาด้วยไปช่วยเลี้ยง ลูกว่ามานี่เร็ว ใคร ไม่เอา